คลิปนี้นะคะโบจะพาเพื่อนๆมาดูว่านนะคะ ที่หลายคน รู้จักกันดีในชื่อของว่านไชยมงคลหรือว่านเศรษฐีสอดนะคะ หรือหลายคนก็อาจจะเรียกศรีกันไชยนะคะ หรือจะเป็นเศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะ ว่านไชยมงคลตัวนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะหัวเนี่ยเหมือนหัวหอมใหญ่นะคะลำต้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยใบนะคะ แล้วก็กาบใบจะเรียงซ้อนกันหลายๆกาบนะคะ ลำต้นข้างในเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งลักษณะใบของเขาเองจะคล้ายๆกับใบพลับพลึงนะคะ แต่จะมีขนาดใบที่แคบกว่านะคะ พื้นใบก็จะมีสีเขียวนะคะ ปลายใบก็จะมีการสอดกันไปมานะคะ จากใบหนึ่งไปอีกใบหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะมีการสอด กอดกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ตัวว่านไชยมงคลนี้นะคะ จะมีดอกเป็นสีขาวนะคะ คล้ายๆกับดอกพลับพลึงค่ะ สำหรับตามความเชื่อนะคะ เราจะนิยมปลูกไม้ชนิดนี้เป็นสิริมงคลนะคะ เพราะว่าเป็นว่านทรงอำนาจนะคะ ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับผู้ปลูกแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านของเรานะคะ สำหรับผู้ใดที่ทำมาค้าขายนะคะ ก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับการกอดทรัพย์ค่ะ ถือว่าจะทำให้กิจการเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งว่านที่เราปลูกมีการสอดกอดรัดของยอดใบเยอะเท่าไหร่ ก็จะถือว่าเราจะมีความโชคดีขึ้นเป็นทวีคูณนะคะ ยิ่งถ้าปลูกแล้วก็แตกขยายได้ใหญ่แล้วก็สามารถออกดอกได้นะคะ ก็จะเพิ่มความโชคดีให้กับผู้ที่ปลูกมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีความร่ำรวยความมั่งคั่งยั่งยืนเข้ามานะคะ ซึ่งดอกของว่านไชยมงคลเองก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าจะเป็นไม้ที่ให้ดอกยากอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นในกระถางที่โบแยกไว้นะคะ ก็จะเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ซึ่งปกติแล้วในกอที่เป็นแบบนี้นะคะ โบก็จะแยกออกมานะคะ แต่อันนี้ก็แยกไว้หลายกระถางแล้วค่ะ ก็เลยทิ้งอันนี้ไว้ให้เป็นกอใหญ่นะคะ ในกระถางก็จะมีเมล็ด ของอันนี้ไม่ใช่วัชพืชนะ เป็นพวกเมล็ดมะเขือค่ะ ลูกมะเอิกนะคะ ซึ่งตามความเชื่อแล้วนะคะ ก็จะมีความเชื่อกันว่าหากว่านที่เราปลูกเนี่ยมีการสดของใบนะคะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็จะทำให้ผู้นั้นพบกับความมั่งมีสีสุขนะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ หากว่าใบที่เราปลูกไว้ไม่มีการสดรัดกันนะคะ ก็จะทำให้ผู้ปลูกผู้นั้นถึงคราวตกอับได้เช่นกันค่ะ สำหรับการปลูกว่านไชยมงคลนะคะ เราก็จะใช้ดินร่วนนะคะ ซึ่งเป็นดินที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ปลูกแล้วก็ควรวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรนะคะ เพราะว่าถ้าใบของว่านจะโดนแดดจัดๆก็จะมีสีเหลืองนะคะ ซึ่งจริงๆว่านก็ไม่ตายนะคะ แต่จะทำให้ความสวยงามของว่านเนี่ยหมดไปด้วยนะคะ สำหรับสรรพคุณทางยาของว่านไชยมงคลนะคะ ที่เรานิยมนำมาใช้กันเนี่ยก็คือ ตัวส่วนหัวนะ ซึ่งจะใช้เป็นยาภายนอกนะคะ เราจะใช้ในการตำใส่แผลสดหรือใช้ในการถอนพิษของแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้หัวของมันเนี่ยฝน กับน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ใช้ทาบริเวณที่แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ